สัญญาจ้าง 1 ปี ไม่ต่อสัญญา 1 ปีก็คือทำงานครบ 120 วันแล้วฉะนั้นไม่ต่อสัญญาก็เท่ากับเลิกจ้าง
ใช่ ถูกต้อง
มีสิทธิ์ได้
ค่าชดเชย
ค่าชดเชย
แต่ทีนี้เปลี่ยนสัญญาจ้าง 1 ปีนายจ้างขอต่อสัญญา เราไม่ต่อมีสิทธิ์ได้ค่าชดเชยไหมคะ
ไม่มี
ไม่ได้แล้ว
สัญญาจ้าง 1 ปี มีสิทธิ์ได้สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าบอกไว้ในสัญญาแล้วว่า1 ปี
เอ้ย
โอเคถูกต้อง
หนูตั้งใจฟังค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ แนะนำตัวนิดนึง อันนี้น้องๆ ธรรมศาสตร์
พี่บิ๊กค่ะ
พี่บิ๊กค่ะ
เอกจีนศึกษา
เอกภาษาจีน
หลังจากที่เรียนจบเนี่ยจะไปทำงานประจำหรือว่าฟรีแลนซ์คะ
ทำงานประจำก่อน
ของหนูประจำค่ะ
ทำไมนายจ้างจะต้องจ้างน้องคะนิดนึง
พวกหนูมีความสามารถค่ะหน้าตาก็ดีหน้าตาก็ดี
อ่า ใช่ อันนี้ยืนยันเลยนะคะ สวยทุกคน
จะทำงานให้เต็มที่ค่ะ
พวกหนูมีความรับผิดชอบ
ตั้งใจทำงานค่ะ
บุ๊กค่ะ
อะไรนะคะ
บุ๊กหนังสือ
น้องบุ๊ก
แพรรี่ค่ะ
กิฟค่ะ
เก่งทุกคนค่ะ confirm